ต่อ โอเคนะคะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อคุณลุงก็ไม่ตายนะคือเจ้าแม่คือเจ้าพ่อมดนั้นมันฆ่าผมจนทำให้ผมกลายเป็น วิญญาณนะฮะ What จบไปเร็วนะคะท่านผู้ชม โคตรเจ๋งนะฮะเนื้อเรื่อง Find Rune of God Find the Rune of God นะคะโหมดสุดท้ายก็คือโหมดเป็นเป็นโหมดเฮลนะคะที่ว่ายากตายฮะ เป็นโหมดนรกเลยนะ ตัวนี้ อ้าวฟื้นไม่ได้เหรอ จะมี อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะผมลืม ทำไมก็แบบ ยังไงมีตัวกระจอกอยู่ตัวนึงด้วย โอเคนะคะนั่นก็คือตัวเรานะฮะ ว้า อืมมันฟื้นขึ้นมาหลอก ใช้งานเรานะฮะท่านผู้ชม เด็กเวนี่ เดี๋ยวนะฮะไอเด็กเวนี่ ใครทำไมหมวกมันประกบกันเหมือนรูปอะไรสักอย่างตูดนะ เฮ้ย อ๋อแสดงว่าผมรู้แล้วเรากลับมาปกป้องลุงในอดีตนะคะ นะนะครับ คือเหมือนเราแบบคือแสดงว่าตัวที่เราฟื้นมาก็คือเราใช่ไหม ผมว่านะใช้ skill ผมว่าพอเราฟื้นนะวิญญาณก็จะไป ไปบังคับตัวนั้นอ่ะ ผมจะลองดูนี่ตัวที่แข็งแกร่งที่สุด Dark Lord ฮะ นั่นไงผมว่าแล้ว What นี่ไงท่านผู้ชม ของดีๆของลุงหายไปหมด มีอันนี้ ก็เอ่อ ที่เราใช้มาตลอด yes ตัวนี้ อ่าเซน วิช นี่ ไอเด็กเปรต ไอเด็กเปรตเวนี่ นะฮะ ไอเด็กเปรตไอเด็กเปรตกูตามมึง ไอ ลุงเก็บเร็ว เร็วลุงเอาเลยเอื้อไอ เร็วลุง เร็วอ่ะอ่ะอืม เร็ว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 ไปช่วยลุงเอ้ย เร็วเร็วลุงลุง ลุงลุงเก็บเก็บ อือ ไปลุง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  ลุงแบบเก็บชุบชับชุบชับเลย เออ โอ้ลุงเก็บชุดเก็บชุด เราไปเก็บก่อนด้วยนะ เร็วลุงลุง แล้วก็ลุงไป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  มาเอื้อ แกลุงช่วยกันเอื้อ ไปลุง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  เออ เลยลุง เขาจะเต็ม ลุง ลุงคดลากนี่ ลุงไม่ต้องห่วง ช่วยไปเร็ว ลุงหัวจะเต็มอือ เราจะต้องรอดไปกับลุง เร็วเร็ว นี่นี่อือ เร็ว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 ลุงเร็วลุงเก็บเก็บเก็บ มีของไหมไม่มีแล้วคุณลุงเก็บเรียบ เออ เร็วลุงเร็วลุง เออ อือ โอเคลุง ลุงไปเร็ว เราจะรอดไปด้วยกันลุง ลุงลุงลุงเก็บชิว ลุงเก็บโล่แล้ว <coughs> ไปไป เฮ้ยเราต้องนำหน้าคุณลุงเออ เอา วิญญาณเราตายก่อน โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ลุงก็เรียกว่าใช้ได้มากเลยนะฮะ ไปเลยลุงบาย โอเคนะฮะ ติดตั้งให้ลุงเลย ติดตั้งติดตั้งติดตั้งอ่าติดตั้งติดตั้งอ่า เดี๋ยวลุงพร้อมยัง กับการสู้ศึกนี้ศึกนี้ลุงจะต้องชนะ นะลุง ยังเหลือแค่ โอเคนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย